โอเค ก็ทำการย้ำเรียบร้อยแล้วครับ ผมเอาตะกั่วพอกตรงปลาย พอกรอบเลยนะครับของสายไฟ ถ้าเราโยกบ่อยๆตรงนี้มันโอกาสหัก มีนะครับ ถ้ามีแนวทางอย่างอื่นก็ถ้าทำได้ก็ทำนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบคืนนี่เราต้องเทสก่อนนะครับ ว่ามันผ่านไหมอะไรไหมนะครับ นี่ครับดูงานสายไฟ นี่ครับอยู่นี่นะครับ มันจะเปิดตามสวิตช์กุญแจเนาะ มันจะเปิดตามสวิตช์กุญแจถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อย่าง นี้นะครับ อันนี้เปิดมาครึ่งนึง แต่ถ้าล็อกไปแฮนด์อ่ะ มันจะมาสุด อันนี้คือล็อกนะครับ ของ Honda Click เราก็กดทีนึง อันนี้คือกลาง อันนี้คือกลางนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเนี่ย ไฟอันนี้มันจะต้องติดด้วยนะครับ อันนี้คือลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แต่ผมมั่นใจว่ามันติดแหละ เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาลองเปิดดูเนาะ ว่าไฟมันจะติดไหม โอ้มองเห็นไหมโอเค ครับ เปิดนะครับ กดก่อน ติดครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟไหมครับ นี่ครับไฟ ขึ้นนะครับ ไฟขึ้น ไฟขึ้น ไฟหน้าติดนะครับ นี่ติดละ โอเค อันนี้ผมเปิดสวิตช์ไฟแล้วเนาะ มันมืด นี่ครับ เห็นไฟไหมครับ เห็นไฟข้างในไหมครับ ไฟติดแล้ว มันจะเปิดตามกุญแจนะ ผมเตรียมตัวชาร์จโทรศัพท์มานะ เดี๋ยวมาลองชาร์จกัน มองไม่เห็นนะครับ มันกลางวัน ว่าไฟมันจะเข้าไหม โอเค นี่ครับโทรศัพท์นี่ แบตเตอรี่มันจะหมดแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้ว ดูตรงหัวแบตนะครับ 23% นะ เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จดู เข้าไหมครับ เข้าครับ มีสัญลักษณ์ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีสัญลักษณ์เข้าละ เห็นไหมครับนั่นครับ ลำลูกศรเห็นไหมครับ 23% แล้วก็มีสัญลักษณ์สายฟ้าเข้านะครับ โอเค นี่คือเสียบ นี่คือเสียบเนาะ เสียบปลั๊กละ ไฟก็ติดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิด สวิตช์กุญแจ โอเค ปิดแล้วครับ ตอนนี้ไฟดับ ไฟไม่เข้าเนาะ ติดละ เครื่องที่ผมจะลองดูชาร์จก็ผม เอามาถ่ายให้ดูนะผมเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าซัมซุงรุ่นเก่านะครับมาถ่ายให้ดูนะครับ ไฟเข้าแล้ว ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับผมปิดอยู่ อันนี้คือ ไม่ได้ชาร์จนะมันไม่มีสัญญาณสายไฟสายฟ้าเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับเล็ก โอเคตรงนี้ผมจะเปิดแล้วนะ โอเคนี่คือเปิดสวิตช์ นี่ครับไฟเลี้ยวติด เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนี่ครับ ไฟติดแล้วนะครับมีเห็นไหม เข้าไหมครับ โอเคมีสัญลักษณ์เข้านะครับ ถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่านละ ตัวนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำให้ ใส่ฟิวส์ด้วยก็จะปลอดภัยนะครับใส่ฟิวส์ตรง ฟิวส์สำหรับชาร์จโทรศัพท์ปกติถ้าเราไปซื้อเนี่ย ถ้าเราไปซื้อโทรศัพท์ซื้อเขาเรียกซื้ออะไร ตัวไอ้ที่มันเป็นตัวกลมเนี่ย มันจะต้องแถมฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแป๊บนึงผมไปค้นก่อน นี่ครับมันอยู่ในถุงเมื่อก่อนผมไปซื้อครับเมื่อก่อนเขายังไม่มี รุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยที่ผมต่อจากเมื่อก่อนมันยังไม่มีรุ่นนี้รุ่นนี้มันรุ่นบางนะครับ มันมีแต่รุ่น เหมือนเสียบเบ้าบุหรี่นี่เบ้าบุหรี่ นะครับ น่าจะอยู่ในนี้ ผมไว้อยู่ เจอแล้วครับเดี๋ยวผมใช้สองมือแกะให้นะครับแกะให้ดูนะครับมันอยู่ในถุงนี้ โอเคครับ นี่ครับ โอเค เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอซื้อมามันจะเป็นแบบนี้ให้เลยเนี่ยมีสายแล้วก็มีฟิวส์ แต่ผมเอาฟิวส์เนี่ยผมไปใส่เวฟของผมไว้นะครับผมมีรถ2คันเนาะผมไปติดตั้งเวฟแล้วใครอยากรู้นะครับอยากดูข้อมูลที่ผมทำกับเวฟก็ไปดูได้นะครับคลิป จะไม่ห่างกันแค่ไม่กี่เดือนเดือน2เดือนอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ ถ้าเราใส่ไอ้ตัวเนี้ย นะครับมันจะต้องเจาะ มันต้องใช้สว่าน JD เจาะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับส่วนใหญ่เขาเจาะกันตรงนี้ ตามเพจที่ผมเข้าไปดูนะแต่เขาไม่ได้บอกละเอียดแบบผมบอกนะเขาจะใช้สว่าน JD เจาะ เขาจะถ่ายตอนประมาณ เป็นธุรกิจของเขาอะเนาะเป็นอาชีพของเขาเขารับติดตั้งนะครับ เขาถ่ายตอนดูงานเสร็จแล้วก็จะมี วัดวงวัดโบนอะไรเงี้ยมันจะบางกว่านี้อันนี้เป็นรุ่นเก่า ที่ก็ใส่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะสั้นกว่านี้ครับอันนี้เป็นรุ่นเก่ามันยาว ติดตั้งง่ายครับแต่ว่าต้องเสียตรงนี้นะ ต้องเสียสละในการเจาะแต่ผมตอนนี้รถผมยังใหม่อยู่ผมจะยังไม่เจาะนะผมแค่จะใช้แปะ ไม่รู้มันจะอยู่ได้ดีหรือเปล่านะครับแต่ผมจะใช้วิธีแปะเอาผมยังไม่อยากเจาะนะครับสายไฟผมก็จะพาดมาตรงนี้นะ โอเคทุกอย่างเสร็จแล้วชาร์จเข้าแล้วเรียบร้อย นะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วผมทำสบายๆนะครับทำสบายไม่รีบ เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือผมมีอยู่ ปัดกงปัดกีผมสบายครับ เรียบร้อย ตัวไหล่ผมเยอะซื้อมาจนเหลือครับ หากมีคนรู้จักกันและต้องการก็ เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับผู้ที่อยากติดตั้งหรือ ทำแบบผมก็ได้นะครับหรือ หากไม่สนใจก็เลื่อนผ่านได้ครับหรือจะเข้าไปชมให้เป็นความรู้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำต่อนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเก็บงานดีๆก็จะมา ให้ชมกันอีกทีครับผม โอเคพร้อมแล้วนะครับผมได้ติดกาว 3M แล้วเนาะ นี่กาว 3M ครับทำการติดเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ติดซะเยอะเลย3แผ่นเต็มเลย คิดว่ามันคงจะอยู่นะ ผมก็ใช้ผ้าเปียกนะครับใช้ผ้าเปียก นี่ครับผ้าเปียกทำการเช็ด บริเวณที่เราจะติดเนาะทำความสะอาดบนพื้นผิว คิดว่าให้มันอยู่นะ ใช้ผ้าเปียกเช็ดตรงนี้ นะครับ ให้มันแห้ง แล้วก็จะเอากาวมาติด ติดแล้วติดเลยนะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการติดนะครับ แล้วเรามาไล่สายเก็บสายนะครับนี่ครับ ติดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องวางโทรศัพท์นะครับเพราะว่า ผมต้องกะ ต้องใช้2มือนะในการกดลงไป โอเคครับผม โอเคติดแล้วครับติดประมาณนี้นะ นี่ครับ หวังว่า คงจะหลบน้ำได้นะครับ หวังว่าคงจะหลบน้ำ ติดแล้วนะครับ ผมจะไม่ยึดน็อตเนาะมันจะมีตัวยึดน็อตตรงนี้2ตัว นะครับยึดน็อตตรงนี้2ตัว สายผมก็จะลอดมาตรงนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้ผมใช้ไฟลนแล้วเนาะ เพื่อให้มันดูดีหน่อยให้มันกลมกลืน ถ้าจริงๆถ้ามีสุดนี่ก็ดีแต่ผม ใส่ไม่สุดนะครับใส่ไม่สุด เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่สายเก็บสายกัน ตัวนี้ก็สามารถต่อได้นะครับ เนี่ยเวลาช่างเขาถอดหน้ากากเราก็เอาสายนี้ออก ก็สามารถถอดแยกเลย ถอดแยกได้นะครับ ผมใช้ไอตัวที่เป็น USB นี่เป็นตัวผู้นะครับ ส่วนที่อยู่กับรถที่เป็นตัวเมียนะโอเค แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ถ้าใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใคร ไม่ทำแบบนี้ก็เลื่อนผ่านนะครับ โอเค